สมาชิกชาว Top Up Tourist ของเราทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ทีมไหนวันนี้พวก เราทุกคนนะคะ มีนามสกุลเดียวกันทั้งนั้นเลยคือ T2R ต้องไหมคะ สักวันนะคะ พวกเราทุกๆคนจะต้องมีโอกาสได้เจอกันนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการ สำหรับผู้ที่กำลังรอให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ไม่ว่าท่านจะสมัครเป็นสมาชิกแล้ว หรือว่า ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ตามนะคะ รวมไปถึง ผู้นำหลัก ระดับชั้นที่กำลังอยู่ในห้องนี้นะคะ วันนี้หน่อยได้รับเกียรติจากทางโค้ชที่ปานนะคะ ให้มาร่วมแบ่งปันใช้เวลา 30 นาทีเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเอง หน่อยชื่อจริงนวรัตน์เพชรศรีจันทร์เป็นคนอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อำเภอน้ำยืนเนี่ย เป็นอำเภอเดียวนะคะ ที่มีรอยต่อติดกับ3ประเทศ ฉายาของอำเภอน้ำยืนก็คือสามเหลี่ยมมรกตนะคะ ไทยลาวกัมพูชา เอาไว้ พี่โคกับน้องหวิดผ่านไปนะคะ เรามาเที่ยวนะคะ บ้านหลังเขาหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความอบอุ่นเลยนะคะ ก่อนอื่นขอไหว้ครู ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้มารู้จักกับ Top Up Tourist นะคะ แบบ ไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็ ยกคนขึ้นบกแบบประชิดตัวกระทันหันนะคะ โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวว่าจะมาคุยเรื่องของ Top Up Tourist เลยนะคะ นั่นก็คือน้องสาวที่เป็นเจ้าของกิจการร้านเค้กไข่ไทยแลนด์ที่สาขาอุบลราชธานีนะคะ น้องสาวคนสวยน้องมุทิตาปัทมรีนะคะ รวมทั้งโค้ชครูทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันในวันนั้นนะคะ ก็จะมีโค้ชพี่จัมโบ้นะคะโค้ช คุณโน้ตโค้ชน้องเจเจโค้ชพี่ป่าน แล้วก็โค้ชครูน้องแก้วของเรานั่นเองนะคะ ต้องขอชื่นชมนะคะโค้ชน้องแก้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้หน่อยต้องตัดสินใจทำ Top Up Tourist นะคะ อนาคตน้องคนนี้นะคะ เด็กน้อยร้อยล้านแน่นอนนะคะ ขอให้น้องแก้วจงเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องมุทิตาอีกครั้งนะคะ ที่มาโดยไม่ได้บอกกล่าวว่าจะมาเล่าเรื่องของ Top Up Tourist อย่างที่บอกนะคะว่า ตัวหน่อยเองได้ยินชื่อของ Top Up Tourist มาเนี่ย นานมากๆ แล้วก็มีคนชวนแบบเยอะมาก แต่ถ้าขึ้นชื่อว่า Top Up นะคะเวลามาชวนหน่อยนะคะ หน่อยก็จะปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธว่าหน่อยอยู่ต่างจังหวัด ถ้ากลับไปแล้ว แล้วเดี๋ยวจะโทรหานะคะ แล้วหลังจากนั้นหน่อยเองก็จะบ่ายเบี่ยงนะคะ ก็จะแบบพยายามหลบหน้า เพราะว่ายังไงรู้ว่าเขาจะต้องมาชวน เราทำนะคะหน่อยก็เลยต้องปฏิเสธแม้กระทั่งคนใกล้ตัวสนิทหน่อยจริงๆนะคะ เขาก็เคยชวนแต่ว่าหน่อยปฏิเสธไปนะคะว่าไม่ทำไม่สนไม่เอาเขาก็เลยไม่กล้าอีกอย่างหนึ่งอะนะคะตัวหน่อยเองล่าสุดก่อนที่จะมาเจอTop Up to Rich เนี่ยนะคะหน่อยก็ได้ทำตัวเครือข่ายสีขาวอยู่หน่อยเป็นคนนิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาหน่อยทำตัวไหนหน่อยรักตัวไหนนะคะรักด้วยความจริงใจจริงๆไม่ว่าจะทำแล้วได้เงินหรือไม่ได้เงินขอให้เรารู้ว่าเรารักนะคะเราก็ทำเพราะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้หน่อยเปลี่ยนความคิดได้เพราะโค้ชพี่จัมโบ้นะคะแล้วหน่อยใช้เหตุและผล เปรียบเทียบแล้วก็คิดนะคะบวกลบคูณหารแล้วหน่อยคิดเลยนะคะว่าเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจตัวไหนอยู่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Top Up to Rich เลยนะคะ Top Up to Rich ไม่ได้มีผลกระทบกับธุรกิจเครือข่ายอื่นใดๆที่เราทำอยู่แม้แต่น้อยเดียวเพราะเนื่องจากว่านะคะ สินค้าหลักของ Top Up to Rich นะคะไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้หน่อยเริ่มที่จะแยกแยะออกแล้วนะคะหน่อยเริ่มที่จะแยกแยะออกแล้วว่าอะไรคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราทำ Top Up to Rich ได้ประหยัดเงินนะคะในส่วนที่เราประหยัดนั้นเราก็เก็บไปซื้ออาหารไปซื้ออาหารเสริมไปซื้อเครื่องดื่มที่พวกเราชื่นชอบกันอยู่ก็ได้นะคะอันนี้คือแนวคิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกท่านที่เข้ามานะคะเพียงแค่ว่าเราตัดสินใจที่จะเลือกไซส์ไหนตามกำลังนะคะตามงบประมาณที่เรามีอยู่ แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกซื้อซิม VIP ของบริษัทเรานะคะเพราะว่ามันคือสวัสดิการของสมาชิก Top Up to Rich เพียงเท่านั้นนะคะ คนนอกที่ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับสวัสดิการนี้เลยนะคะ ฉะนั้นเมื่อหน่อยคิดเช่นนี้แล้วนะคะหน่อยเองรีบดีดตัวเลขเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่ทำเครือข่ายมา 24 ปีเต็มนะคะ การจ่ายค่าโทรศัพท์แต่ละเดือนนะคะไม่ต่ำกว่า 1,500 1,600 800 ขึ้นไปนะคะกระทั่ง 2,000 กว่า 3,000 พวกเราก็เคยจ่ายเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะเอาตัวเลขวันนี้เป็นบรรทัดฐานเลยนะคะว่าทั้งครอบครัวขั้น ต่ำเอาแบบขั้นต่ำนะคะค่าโทรศัพท์ที่จะต้องใช้เนี่ยในตีไปประมาณ 2,000 นะคะ 2,000 รีบดีดตัวเลขเลยทันทีคูณ 12 เดือนเข้าไปโอ้โห 24,000 บาทนะคะมากกว่าราคา XL ที่หน่อยตัดสินใจในวันนั้นเลยนะคะแล้วก็ คูณอีก24เดือน ท่านทราบไหมคะว่าเงิน 576,000 บาทเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้ตั้งแต่20กว่าปีนะคะถ้า Top Up to Rich เปิดตั้งแต่20กว่าปีแล้วหน่อยเองทำตั้งแต่20กว่าปีป่านนี้เรามีเงินเก็บกันละนะคะ 500,000 กว่า วันนี้จึงทำให้หน่อยได้แนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะคะว่าไม่สงวนสิทธิ์ในการที่ทุกท่านจะเอาไปลอกเลียนแบบเป็นตัวอย่างนะคะ หน่อยเองเริ่มนะคะเดือนวันที่7กรกฎาคม หน่อยสมัครนะคะแล้วก็วันที่28กรกฎาคมนะคะโค้ชพี่ปานโทรมา ให้เช็ครายได้ทีนะไม่ใช่พี่หน่อยที่ตำแหน่งเจ็ดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนั้นหน่อยบอกตรงๆนะคะว่าหน่อยเข้าประชุมทุกวันแต่ว่าหน่อยไม่ได้เจาะรายละเอียดในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของ ตัวเลขนะคะว่า ใครอยู่ตำแหน่งไหนจะต้องทำเงินเท่าไหร่ถึงจะขึ้นตำแหน่งอันนั้นคือด้วยความจริงใจยังไม่ได้คิดในจุดนั้นนะคะคิดเพียงแค่ว่าเอาหัวใจอันบริสุทธิ์ไปบอกเขานะคะไปบอกคนที่เรารักเขาจะได้ประหยัดเหมือนเรานะคะเพราะฉะนั้น วันที่28กรกฎาคมเช็คแล้วหน่อยแจ้งตัวเลขพี่ปานไปพี่บอกว่าพี่ปานหน่อยอะค่ะอยู่14บาทจะถึง 50,000 แล้วนะนะคะพี่ปานแบบยินดีด้วยแล้วก็โทรไปบอกโค้ชพี่จัมโบ้นะคะให้โทรมาแสดงความดีใจคราวนี้เนี่ยขาดอยู่14บาทใช่ไหมคะแต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีอะค่ะมีสมาชิกที่หน่อยเองคีย์สมัครไปแล้วนะคะแล้วก็จะประมวลผลในวันรุ่งขึ้นคือวันที่29ใช่ไหมคะ พอวันที่29หน่อยก็เลยเช็คยอดตัวเลขนะคะปรากฏว่ารวมแล้ววันที่29ได้ 52,400 บาท ก็เลยส่งบอกให้ทางพี่กดพี่ปานกับพี่จัมโบ้นะคะแล้วก็มีการย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าสรุปแล้วหน่อยขึ้นตำแหน่งเจดขึ้นตำแหน่ง sapphire ขึ้นเจดแล้วเหรอพี่ก็บอกขึ้นแล้วหน่อยก็บอกพี่เขาว่าพี่อย่าเพิ่งให้เพราะว่าหน่อยเห็นแบบแต่ละคนเวลาขึ้นตำแหน่งท่านประธานท่านจะโพสใช่ไหมคะหน่อยก็บอกพี่จัมโบ้กับทางคนพี่ปานว่าพี่อย่าเพิ่งให้ท่านประธานเปิดตัวหน่อยนะหน่อยสงสารบริษัทเก่านะคะเกรงใจเพราะว่าหน่อยยังทำที่นั่นอยู่เลยท่านประธานรักหน่อยมากแล้วก็ดีต่อหน่อยแม่ทีมก็แบบคือน่ารักอะทีมงานเราก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยด้วยความเกรงใจนะคะแต่ หลังจากที่หน่อยได้มีการเจรจาแล้วคุยแล้วนะคะก็เอาเป็นว่าส่วนตัวนิสัยส่วนตัวหน่อยแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ไม่ทุบหม้อข้าวไม่เผาสะพานตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญสุดๆสำหรับหน่อยเช่นกันนะคะว่าไม่ใช่เราออกมาจากที่ไหนนะคะแล้วเราจะไปทุบหม้อข้าวเผาสะพาน ไม่ใช่นะคะเพราะนั้นหน่อยเริ่มคิดเลยนะคะว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ หน่อยหยอด กระปุกออมสินไปแล้ว 2,000 นะคะคาดว่าอีก20 ปีข้างหน้านะคะจะมาทุบกระปุกออมสิน แล้วให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้มาเป็นสักขีพยานด้วยนะคะว่า 24 ปีในอนาคต 20 ปีในอนาคตเนี่ยนะคะหน่อยครบ 73 ขวบพอดีหน่อยจะต้องรออยู่นะคะแล้วก็จะบอกทุกท่านเลยนะคะว่า 2,000 แรกที่ หยอดกระปุกลงไปนะคะโดยจะเขียนว่า 2,000 นี้เป็นเงินเก็บค่าจ่ายโทรศัพท์เดือนกรกฎาคม เพราะปกติแล้วมีไม่มียังไงยังไงค่าโทรศัพท์เราก็ต้องจ่ายถูกไหมคะไหนๆเรามาจ่ายแค่เดือนละ100 กว่าบาท เราก็มาเก็บซะในส่วนต่างที่เราเคยจ่ายอยู่แล้วนะคะ 2,000 หยอดไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสิงหานี้ก็จะหยอดอีกเพราะฉะนั้นนะคะเคล็ดลับและเทคนิคนี้หน่อยเริ่มแล้วสิงหานี้คือเดือนที่2นะคะ 1,000 แรกเขียนชื่อระบุเลยนะคะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติโกโหติกาคนไหนนะคะหน่อยจะเขียนไว้เลยพอถึงวันนั้นนะคะวันที่7กรกฎาคม2584เราจะมาร่วมฉลองกันนะคะว่าจะทุบกระปุกชื่อของใครลูกหลานคนไหนที่ยังอยู่กับเรานะคะเขาจะได้เป็นเจ้าของดีไหมคะเพราะว่าไหนๆไอ้500,000 กว่าที่เราจ่ายมา20 กว่าปีเนี่ย มันก็เป็นเบี้ยหัวแตกอะมันเป็นเงินที่เราแบบโอ้โหมานั่งนึกดูแล้วแบบเสียดายมากๆเลยเราจ่ายมาได้ยังไงมันเยอะมากมายขนาดนี้เลยเหรอนะคะอันนี้คือเป็นทุกท่านเชื่อไหมสมาชิกหน่อยบางคนนะคะเขาบอกว่าเขาจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่งบางเดือน 3,000 บางเดือน 4,000 บางเดือน 5,000 เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราลองนะคะลองมาจับมือแล้วก็หยอดกระปุกในส่วนที่เป็นส่วนต่างค่าโทรศัพท์นะคะที่ทุกท่านต้องจ่ายคือไม่มีไม่มีท่านก็ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านมุ่งมั่นตั้งใจนะคะตั้งเป้าหมายลองดูนะคะว่า มีไม่มีท่านก็ต้องหยอดกระปุกในส่วนต่างที่ท่านต้องจ่าย 3,000 4,000 5,000 ลองดูนะคะว่า 20 ปีในอนาคต 7 กรกฎาคม 2584 เราลองมาร่วมฉลองชัยกันดูนะคะว่าเราจะมีเงินเก็บในน้องหมูสักกี่แสนกันเป้าหมายของหน่อยคือ 500,000 บาทนะคะ 500,000 บาทเนี่ยคือแจกนะคะแจกใครก็ได้ที่เป็นญาติพี่น้องญาติโกโหติกาเพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาร่วมฉลองชัยกันเป้าหมาย 7 กรกฎาคม 2584 เป็นเงินที่พวกเรานะคะไม่เคยคิดว่ามันจะกลับมาเป็นเงินก้อนให้กับพวกเรานะคะไม่สงวนสิทธิ์ในการที่ทุกท่านจะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะคะโอเค แล้วก็หน่อยจะเรียนทุกท่านเลยนะคะว่าคนที่ทำ Top Up to List เนี่ยค่ะถ้าท่านเปลี่ยนความคิดได้อาจจะเจอคนเหมือนหน่อยก็ได้นะคะคือเขาทำที่ไหนเขาก็รักที่นั่นแน่นอน แต่ด้วยความที่ว่านะคะเขาทำ บางครั้งเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีรายได้ไม่มากพอแต่ด้วยความที่ว่าเขารักนะคะเขาไม่อยากจะเปิดใจรับอย่างอื่นแต่วันนี้ทุกท่านอย่าลืมนะคะว่า การที่เราไปชวนไปบอกเขาอะก็เพราะเรารักเขาเช่นกันนะคะเพราะเรารักเขาเช่นกันอย่างเช่นคนมนุษย์เครือข่ายเนี่ยหน่อยเชื่อมั่นเหลือเกินนะคะว่าขั้นต่ำสุดจริงๆเนี่ยยังไงต้องมีเหมาจ่าย599ขึ้นไป แต่ตัวเลข599รับรองท่านไม่ได้จ่าย599เป๊ะต้องมี700 800อัพขึ้นไปแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราค่อยๆคุยนะคะเราค่อยๆคุยหน่อยมั่นใจว่าเขาเหล่านั้นน่าจะมีเหตุและผลแล้วเขาเข้าใจนะคะก่อนอื่นเราต้องชื่นชมเขานะคะเวลาเราไป คุยกับ ผู้นำค่ายอื่นอันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าในสไตล์ของหน่อยเองแล้วเนี่ยหน่อยจะบอกทุกท่านเลยนะคะว่า วันแรกที่พี่จัมโบ้และทีม ผู้นำเข้ามาหาหน่อยเนี่ยนะคะท่านให้เกียรติหน่อยมากๆนะคะแล้วท่านก็จะชื่นชมนู่นนั่นนี่นะคะก็คือพูดไปตามภาษาแต่ก็คือไม่ใช่แบบชมจน ยกตัวลอยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเราไปให้ความจริงกับเขาเนี่ยเขาคิดได้เองค่ะนะคะเขาคิดได้เองเช่นเดียวกันกับหน่อยนะคะทำที่เก่าอยู่เนี่ยไม่ว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินจะได้มากหรือน้อยนะคะในเมื่อเขารักอ่ะเขาจำเป็นต้องทำบางเดือนได้มา400บางเดือนได้มา500แต่จำเป็นจะต้องไปนะคะจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนนึงแบบนี้ให้เขาเอาค่าโทรศัพท์เนี่ย เก็บไว้แล้วเอาไปซื้อกินซื้อดื่มดีไหมนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาไปแนะนำใครต่อนะคะเขาก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะได้แบบว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เวลาเราจะไปชวนเขาเราต้องชื่นชมเขานะคะรายได้ของเขาจะมากหรือน้อยคนเรานะคะจะไปลบหลู่เงินซื้อคนไม่ได้โดยบอกได้เลยนะคะโดยเฉพาะหน่อยเงินไม่สามารถที่จะซื้อใจหน่อยได้เลยแต่วันนี้นะคะ สิ่งที่หน่อยคิดได้เองนะคะสิ่งที่หน่อยคิดได้เองก็คือว่า ทุกคนนะคะที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่นะคะลูกเล็กเด็กแดงปู่ย่าตาทวดเอาสรุปง่ายๆทุกคนที่ยังไม่ตายว่างั้นเถอะนะคะที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยยังไงเขาจำเป็นจะต้องใช้โทรศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรา จะใช้โทรศัพท์เนี่ย หาไม่ยากเลยนะคะไปหาใครใครก็ตัดสินใจถ้าคนคนนั้นเขาเข้าใจ นะคะเราใช้ความ สายสัมพันธ์ส่วนตัวคุยให้เขาเข้าใจ เราไม่ได้ไปชวนเขามาเสียหายนะคะเราไม่ได้ไปชวนเขามาเสียเงินเราชวนเขามาประหยัดเรื่องของเขาซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราจริงๆนะคะเหมือนที่หน่อยเข้าห้องเรียนมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครคิดได้นะคะเขาก็จะคิดเองตอบเองเออเองเหมือนหน่อยนะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่ตัวหน่อยเองแบบคือชอบมากๆนะคะในคลิปที่แล้วเนี่ยหน่อยมีบอกไปแล้วว่าหน่อยชอบตรงที่ว่า หน่อยชอบตรงที่นะคะบริษัทเราเนี่ยได้ผ่านการชนะคดีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบริษัทได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบเพราะฉะนั้นคุณนะคะที่ ยังไม่ได้สมัครคุณไม่ต้องมานั่งตรวจสอบเราให้มากนะคะไม่ต้องมานั่งเช็คไม่ต้องมานั่งตรวจอะไรนะคะวันนี้เนี่ย ท่านประธานผ่านกระบวนการนี้มาแล้วเรียบร้อย1 ปีกว่าๆที่ท่านใช้ระยะเวลาในการต่อสู้มา ทุกท่านรู้ไหมคะว่าท่านประธานของเราท่านสูญเสียผู้นำท่านสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่ในมือของท่านไปมากแค่ไหนท่านทราบไหมคะ อดีตนะคะเฟสหนึ่งท่านเคยสร้างผู้นำระดับเงินล้านมากเกือบกว่าถึงร้อยกว่าชีวิตเลยทีเดียว นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้นำเหล่านั้นหายไปแทบจะหมดเกลี้ยง โอเคนะคะผู้นำเหล่านั้นหายไปแทบจะหมดเกลี้ยง ทุกท่านเชื่อไหมคะมันจะประมวลค่าได้ไหมอะจริงๆมันนับค่าไม่ถ้วนเลยกับความสูญเสียที่ท่านสูญเสียนะคะทรัพยากรบุคคลทรัพยากรบุคคลแล้วก็ผู้นำที่ท่านมีอยู่ในมือ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะจิตเมตตาที่ท่านประธานมีให้กับทุกๆคน ท่านเชื่อไหมคะว่า จิตเมตตาที่ท่านให้กับทุกๆคนเนี่ยเลยกลายมาเป็นความยิ่งใหญ่ที่เกิดเฟส2ขึ้นมานะคะเป็นความยิ่งใหญ่ที่เกิดเฟส2ขึ้นมา ท่านประธานเราหน่อยชอบมากๆเลย นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านจริงๆที่ท่านประธานเป็นคนแบบนี้นะคะหายากมากเลยทุกท่านคนในสังคมที่คิดแบบนี้ท่านเป็นคนที่ใช้สติสัมปชัญญะเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ท่านไม่ผูกใจเจ็บกับใครท่านให้อภัยคนนะคะท่านคิดเสมอว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดท่านชนะคดีแล้วอะแล้วอีกฝ่ายนึงอะเขาติดคุกอะ แล้วลูกเขาแล้วเมียเขาจะอยู่ยังไงนะคะจะกินอะไร เพราะฉะนั้นเพียงแค่ท่านคิดได้เพียงเท่านี้นะคะอันนี้หน่อยฟังจากปากท่านเองนะคะท่านได้ออกมาไลฟ์สดในวันหนึ่งหลังจากที่หน่อยสมัครไปแล้ว1 สัปดาห์นะคะท่านบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะดีกว่าจะผูกใจเจ็บ ไหนๆเขาก็ทำให้ธุรกิจของเรานะคะ พังทลายแล้วก็ถ้าเกิดเขาจะต้องแบบออกมาประกาศออกมาเป่าประกาศให้สังคมนะคะได้รับรู้ว่าวันนี้ ตัวท่านเองนะคะบริษัทของเราชนะแล้ว ให้คุณออกมาพูดว่าบริษัทเรานะคะไม่ได้ผิ อะไรตามที่คุณถูกกล่าวหาจะดีไหม จึงเป็นที่มาไปของการตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่หน้ากองปราบนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะทุกท่านที่พวกเราเข้ามาในจังหวะนี้นะคะเข้ามาในจังหวะที่เราไม่ต้องไปนั่งตอบคำถาม1 2 3เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้บริษัทพัฒนาทุกเรื่องราวเกือบจะสมบูรณ์ชนิดที่เรียกได้ว่า 100% ละ เหลือเพียงแค่ว่าพวกเราที่ก้าวเข้ามาเนี่ย จะหยิบยกเอาประเด็นไหนไปทำให้เกิดประโยชน์กับผู้คนที่มีอยู่ในโลกใบนี้นะคะไม่ต้องมานั่งตอบคำถามสรุป1 2 3มันใช่แชร์ลูกโซ่ไหมมันนู่นมันนี่ไหมนะคะท่านไม่ต้องแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะท่านโยนคลิปเดียวของทนายอัจฉริยะมันคือคำตอบโดยที่ท่านไม่ต้องไปนั่งอธิบายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นรุ่นของพวกเราเนี่ยเป็นรุ่นที่ดีที่สุดเป็นรุ่นนะคะที่เข้ามาพร้อมที่จะใช้คำว่าชุบมือเปิบได้เลยนะคะรุ่นพี่เก่าๆที่เขาผ่านมาเนี่ยนะคะ เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านการเปลี่ยนแปลง หลายๆท่านนะคะ ตอนที่หน่อยไปสปอนเซอร์นะคะหลายคนเขาบอกว่าอ๋อ Top Up Tourist หรอ คุณหน่อยผมเคยสมัครมาแล้วนะจำได้น่าจะปีกว่า2 ปีละผมไม่ทำหรอก แม่ทีมก็ไม่รู้หายไปไหนติดต่อก็ไม่ได้นะคะคือเขาจะโทษโน่นโทษนี่ ทีนี้เนี่ยหน่อยเองนะคะก็จะถามเขาว่าเอาเหรอพี่แล้วแม่ทีมคนที่ มาคุยกับพี่ มาให้พี่สมัครอ่ะชื่ออะไรคะ ทุกท่านเชื่อไหมพอเขาบอกมาเพียงเท่านั้นแหละหน่อยเลยบอกเขาว่า อ้าวเหรอพี่อุ้ยหน่อยเสียดายจังเลยพี่ทิ้งเวลามาตั้งปี2 ปีอ่ะพี่รู้ไหมอ่ะหน่อยเองไม่ได้รู้จักเลยไม่ได้รู้จักพี่ผู้นำคนนี้เป็นการส่วนตัวนะแต่จากการที่หน่อยเข้าประชุมตลอดเลยหน่อยเข้าทุกเช้าทุกเย็นนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะมีการประชุมมีการสอนการเรียนในห้องตลอดเวลาเลยโค้ชคนนี้พี่คนนี้เขาทำมา2 ปีพี่รู้ไหมอ่ะ เขาเป็นผู้นำระดับสูงสูงแบบมากๆเลยทีเดียวนะ หน่อยว่าพี่โชคดีที่สุดแล้วอ่ะเอาอย่างนี้ไหมถ้าพี่ติดต่อพี่เขาไม่ได้อ่ะหน่อยขอเบอร์โทรไว้เดี๋ยวหน่อยจะให้พี่เขาอะติดต่อพี่ดีไหมคะ สรุปตัดจบเขาให้เบอร์มากระทั่งหน่อยถึงขั้นกับเอาชื่อกับนามสกุลมาเช็ครหัสกับแอดมินให้เขาเลยนะคะว่าเขาอะรหัสเนี้ยนะคะให้เขาขอส่งแอดมินให้แล้วก็ขอแบบรหัสผ่านด้วยตัวเองเพราะว่ารหัสผ่านตัวเองต้องเป็นคนขอเองนะคะหลังจากนั้นก็มีการจูนนะคะผู้นำนะคะผู้นำระดับสูงเราก็ส่งเบอร์โทรให้แล้วก็ สมาชิกคนนั้นนะคะก็ได้พูดคุยตอบตกลงว่าโอเคผมได้คุยกันแล้วนะคุณหน่อยขอบคุณมาก อันนี้เป็นความสุขทางใจที่แบบสุขแบบโคตรต้องขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะคะเรามีความรู้สึกว่าถ้าแบบในอนาคตนะคะ2 ปีต่อมาผู้ชายคนนี้เขาได้แบบมีรายได้ลืมตาอ้าปากได้นะคะหน่อยจะชื่นใจมากที่สุดอันนี้เนี่ยนะคะคือผลลัพธ์จากการที่ว่าหน่อยเข้าประชุมเพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านถ้าเกิดเราไปเจอคนที่สมัครแล้วอ่ะจะมีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะเรา tee up ต่อเลยนะคะเราบอกเขาเลยว่าแบบนี้1 2 3เพราะว่าบางครั้งเขาสมัครไว้โดยที่ตัวเขาเองนะคะเขาไม่ได้รู้ความคืบหน้านะคะว่าที่ผ่านมาน่ะบริษัทก้าวหน้าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหน่อยเองจะบอกเลยนะคะว่า วันนี้เนี่ยพวกเราเข้ามาถูกที่ถูกจังหวะแล้วถูกเวลาละนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งต่อสู้กับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น แล้วที่สำคัญอีกเหตุผลหนึ่งทุกท่านคะ ที่นี่นะคะ ลงทุนขั้นต่ำถึงแม้ท่านจะเลือกแพ็ค S ไซส์ S นะคะ 1,313 บาท ทุกท่านจำตัวเลขนะคะ1313ทุกท่านรู้ไหมคะเงิน 1,313 บาทเนี่ยท่านเคยซื้อเหล้าให้เพื่อนกินไหมอะ ท่านเคยให้เพื่อนยืมโดยที่ไม่ได้คืนไหมคะ ถ้าเกิดเงิน 1,313 บาทจะสามารถสร้างรายได้หลักแสนให้กับท่านล่ะ ท่านลองดูนะคะสมัยนี้ท่านเปิดทีวีขึ้นมานะคะผูกคอตายฆ่าตัวตายเยอะแยะเพราะเขาไม่มีทางออกจะไปลงทุนอะไรก็ไม่มี นะคะเงิน 1,313 บาทเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรเลยนะคะทุกท่านสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆเนี่ยเขามีวิธีการเขาหามาได้ 1,313 บาทเนี่ยจะขายหมูปิ้งข้างถนนยังไม่ได้เลยนะคะหน่อยบอกได้เลยว่าไม่ได้เพราะตัวหน่อยเองหน่อยเคยผ่านทุกสาขาทุกวิชาชีพมาแล้วนะคะ 1,313 บาทไม่มีที่ไหนที่จะสามารถสร้างเงินหลักแสนได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านขายหมูปิ้ง สมมติวันนี้ท่านได้กำไร200ท่านว่า200เนี่ยท่านจะเก็บเข้ากระเป๋าไว้แบบนิ่งๆได้ไหมคะทุกท่าน ท่านไม่ต้องตอบหน่อยค่ะเลยตอบตัวเองเพราะหน่อยเคยทำมาแล้วคำตอบคือไม่ได้ เพราะท่านจะต้องเก็บไอ้เงิน200เนี่ยเพิ่มอีกต่างหากนะคะไปซื้ออุปกรณ์หมูโลนึงเท่าไหร่แล้วคะทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การค้าขายนะคะมันจะมีทั้งทุนทั้งกำไรวนอยู่ในนั้นไม่รู้อะไรอะไรคือทุนอะไรคือกำไรเราจะแยกแยะไม่ออกเลยนะคะเพราะฉะนั้นหน่อยจะบอกท่านเลยนะคะว่าที่นี่ลงทุนสูงสุดเลือกไซส์ XL 16,000 กับ83 บาทเนี่ย
โห ตัดออก
ทุกท่านทราบไหมผู้นำที่เขาออกมาเล่าเปล่าๆทุกวันนี้นะคะว่า
นมมันขึ้น
แต่ละคนที่มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านแล้วค่ะ
กินนมไป ไป
แล้วหลักหลายๆเนี่ยนะคะทุกคนลงทุนเท่ากันคือ 16,083 บาท หน่อยเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะเงิน 16,000 จาก 16,083 บาทเนี่ย ไม่สามารถทำให้ใครถ้าทำไม่ได้ไม่ถึงกับทำให้ใคร